สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมหน่อไม้ หน่อไม้คิมจูน คิมซุนนะคะ หน่อไม้คิมซุน กอนี้กำลังเพิ่งเพิ่งออกหน่อนะคะ ออกหน่อ นี่แตกแขนง เราจะมาเด็ก หักแขนงค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่ๆ หักแขนงไปแกงนะคะ หน่อกำลังขึ้นค่ะ ตรงเนี้ย เห็นไหมคะ หน่อน้อยๆนี่ค่ะ หน่อนี้ วันนี้พามาชมหน่อไม้กิมจูนะคะ นี่เราจะไปหน่อที่สอง ไปกอที่สองค่ะ กอนี้จะเยอะหน่อยค่ะ หน่อ เห็นไหมคะ นี่หน่อเล็ก นี่ จะพาชม พาชมหน่อไม้ก่อน <coughs> นี่หน่อใหญ่เลยค่ะเนี่ย แต่เราต้องเอา หน่อใหญ่ๆไปถึงนู้นแล้วค่ะ แต่เราจะเอาแค่ไม่ให้มี กอใหญ่ให้เป็นกอใหญ่ค่ะ ถ้ากอใหญ่แล้วมันจะหนา หนาแล้วปก มันจะปกคลุมแล้วก็จะมียุงเยอะ เราเอาจะไม่ให้เขาเป็นลำนะคะ เป็นไม้ไผ่ นี่นี่ก็หน่อหนึ่งนะคะ หน่อใหญ่เลยอะ หน่อใหญ่ นี่หน่อหนึ่งค่ะ หน่อกำลังออกเยอะๆเลยค่ะเนี่ย นี่หน่อนี้เนี่ย เราจะเอายังไงดีอะข้างในเนี่ย ยังหาทางออกไม่ได้เลยค่ะ นี่หนึ่งหน่อ นี่หน่อ นี่หน่อ นี่ก็หน่อใหญ่เหมือนกันนะคะ พาชมหน่อไม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามีด หรือเอาพลั่ว มาขุดค่ะ ข้างในดูสิค่ะ อู้ข้างในหน่อเยอะเลยค่ะ ตะแกรงใส่เห็ดนะ หรือใส่ ไอตัวอะไรนะ ตัวแมลงจิ้งจิ้งโก่งอะอร่อยเลยนะคะเนี่ย หน่อไม้เนี่ยแกงหน่อไม้ใส่เห็ด รวมผักด้วยนะคะ โอ้ย แซ่บหลายด้วยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ นี่หน่อหนึ่งนะคะ นี่ก็หน่อหนึ่งนะคะ หน่อโตแล้วเรามองไม่เห็นเลยค่ะ เรามาช้าไป นี่ค่ะหน่อหนึ่ง นี่ค่ะ แล้วก็จะมา สับหน่อไม้กันนะคะ หน่อไม้กิมจูค่ะ แกงอร่อย มาสับหน่อไม้กัน นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ เอาหน่อข้างในก่อนหาหน่อข้างในก่อนค่ะ นี่หน่อหนึ่ง นี่ค่ะหน่อหนึ่ง <coughs> นี่ค่ะ